สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยนะคะ ก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก็สำหรับเฉพาะกิจก็แล้วแต่ใครจะไปลุ้นนะคะสำหรับรอบเฉพาะกิจก็แถมให้นะคะ บางวันก็มาบางวันก็ไม่มานะคะ ที่เน้นๆนะคะ เน้นๆก็พิเศษปกตินะคะ ดีไม่ดีก็ถึง VIP นะคะ ก็เหมือนวันก่อนก็เข้า VIP เนาะส่วนในตารางก็เข้าพิเศษเข้าปกติ ในตารางวันนี้ก็เข้าแอดลืมกันเบิ้ลให้ในชุดวินนะคะ ที่จริงก็จะกันให้นะ ให้4คู่นะตารางไม่งั้นก็จะได้55อยู่เนาะ3ตัวเข้ารอบ VIP นะคะ ชุด3ตัวนะคะแอดไม่ได้เจาะให้นะ แต่วางให้6ตัวให้ไปจับเองนะคะ3ตัว ก็ถ้าจับก็เข้านะคะ แล้วก็2ตัวก็5005นะคะ ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวกลับด้วยนะ แต่วันนี้เม็ดเดียวไม่มาเลยจริงๆนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกวันเนาะ เข้าได้ก็มีหลุดได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 16 นะคะ ก็มาสรุปวันที่ 15 กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะเข้าหรือหลุดนะจ๊ะ ก็มาดูนะคะ ให้เด่นที่ 6 นะคะ วันนี้ 6 ไม่มาเลย 6 หลุดกระจายแต่ 7 มานะคะ 7 มากระจายเหมือนกัน มี 7 บน 7 ล่างนะคะ มองเห็นกันหรือเปล่าเนาะอันนี้รอบเฉพาะกิจนะคะ 728 นะคะ 72807 นะคะ ก็ดูซิ6รู้สึกว่า 6 ไม่มานะคะ ให้ 66 มา 99 นะคะ รอบเฉพาะกิจก็หลุดไปนะคะ มาดูรอบพิเศษนะคะ 750 นะคะ 55 นะคะ ดูซิแอดก็ลืมกันเบิ้ลให้นะคะ ตัวเด่นก็สำหรับ4นอยจะกันให้4ตัวนะคะ4ตัวเบิ้ลเนาะ ก็50 50คือมาคู่นี้นะคะมาคู่ชุดวินนะคะ ในเม็ดเดียววันนี้หลุดกระจายนะคะก็ต้องขออภัยนะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ก็ไม่ได้ว่าจะเข้าทุกวันนะคะก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะถ้าชอบเราก็ตามนะคะถ้าเราไม่ชอบไม่ถูกใจเราก็ผ่านไปก่อนนะคะหรือจะถูกตาถูกใจ จะเอาไปวิ่งเอาไปรูดก็สามารถเลือกได้ในนี้เลยนะคะ วันนี้ผิด5ไอผิด6กับ7เนาะ5มาอยู่7นี่สิ3ก็มานะมา2 3รอบ VIP นะคะ1ก็ไม่มานะคะ6ไม่มานะคะ1ไม่มานะคะ3มาอยู่4ก็มานะคะมาตัววิ่งเนาะ วันนี้ก็เข้าชุดวินนะคะ50ส่วน497รอบปกติกับ99ก็นี่99ตีลังกาลงตีลังกาขึ้นนะคะ66ก็หลุดไปนะคะดูรอบ VIP นะคะ405นะคะแล้วก็23 3มานะคะ4ก็มา5ก็มาตกลงนี่นะคะ3ตัว รอบเฉพาะกิจนะคะ อันนี้มา3นะคะ นี่ก็มา55เลยไม่ได้กันเบิ้ลให้นะคะวันนี้ก็ ชุดเด่น วันนี้เงิบนะคะมาแต่ชุดวินนะคะมาเต็มๆเลยชุดวินวันนี้ จับ3ตัวได้นะคะ3ตัวนี่เข้าแน่นอน6ตัวนะคะ แต่ถ้าแอดให้แค่4ตัว5ตัวเหมือนชุดก่อนนะวันก่อนที่5ตัว จับยากค่ะ3ตัวจับไม่ค่อยเข้านะคะส่วนมากถ้าเข้าก็เข้าแค่2ตัวแต่ถ้าให้6ตัวนี่มีสิทธิ์เข้า3ตัวแน่นอนนะคะสำหรับ3 4นอยนะคะ ส่วนมากก็จะเน้นแค่พิเศษปกติ VIP นะคะเฉพาะกิจก็เป็นบางส่วนนะคะบางท่านก็ลุ้นบางท่านก็ไม่ได้ลุ้นนะคะ ก็วันนี้ถ้าใครโชคดีนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครตาม6วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็หลุดเนาะ ก็ไปตามรับชมรับฟังกันต่อในงวดวันที่16กันเลยนะคะ วันที่16นะคะเดือน8ปี64นะคะฮานอยนะคะ3นอย ก็ เน้นๆพิเศษปกตินะคะ แต่วันนี้นะคะ ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมาทั้ง3หน่วยก็เป็นไปได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงเนาะ1เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ พี่น้องขาก็วิ่งได้รูดได้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็รับชมรับฟังได้ทุกวันนะคะ แต่แนวทางก็ไม่ต้องตามทุกวันก็ได้นะคะ ตามบ้างพักบ้างนะคะ เพราะว่า ฮานอยไม่ได้แม่นทุกวันนะคะ ถ้าเราได้แล้วเราก็พักก่อน วันหลังเราค่อยตามใหม่เนาะ ก็รับชมรับฟังเป็นแนวทางได้จ้า ชุดวินวันนี้ชุดวินนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันเนาะ ให้6ตัวเหมือนเดิมนะคะ มี5นะคะ มี8มี1มี0มี4แล้วก็มี7นะคะ ให้6ตัว1จะมาอีกไหม1เอา ผิดพี่น้อง ไม่ใช่ อันนี้แอดให้ผิดนะคะ3นะคะ อันนี้6เขียนใหม่เนาะ5 8เอา5 8 1 3 6แล้วก็7นะคะ วันนี้ก็ยังให้ตามที่6อยู่นะคะ พิเศษปกติ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ60 61 62 63 64นะคะ65 66 67 68 69นะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดเนาะ นี่ก็สามารถจับ3ตัวได้เหมือนกันนะคะ3ตัว2ตัว2ตัวก็ถ้าไม่ชอบตัวเด่นนะคะ ก็สามารถจับวินหรือว่าจะจับเอาตัวเด่น จับเอาตัวเลือกเอาตัวเด่น5 6ตัวนี้ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ เหมือนเมื่อวานก็มาเนาะ ก็วันนี้ให้เด่นที่6นะคะ คู่ที่ชอบนะคะ ก็ยังชอบ66อยู่นะคะ 63นะคะ69ก็65นะคะ68 67นะคะ61แค่นี้พอเนาะ ก็สำหรับ3ตัวก็ไปจับเองได้เลยนะคะวางให้ในตารางเลยนะคะในชุดวินนะคะ2ตัว3ตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะให้6ตัวนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะแคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ